นะครับ การเข้าไปตามช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เสียสตังค์
ค่ะ
เราแค่เหมือนกับเราแค่เอ่อเผื่อแผ่กันนะครับ คือท่านกลับมาตามที่ช่องแม่ดา Channel หรือสมสมจำชื่อยากนะสมอน Channel ปุ๊บ
อยู่ตั้งหลายวันแล้วไม่เคยได้ใช้แป้งเลย
คุณค่อยกลับไปที่ช่องเดิมก็ได้ เพียงแต่เราเป็นการช่วยกันผลักดัน
ค่ะ
เพราะถ้าหากทั้งสองสามท่านสี่ท่านมีรายได้ในการทำ YouTube มันจะแจ๋วมาก
อาจารย์เหรอ
เดี๋ยวไม่แน่ผมจะเปิดโรงเรียน YouTube
ยังไง
เปิดคอร์สโรงเรียน YouTube มันซะเลย
โอ้ยดีดี
วิธีการทำ YouTube ขั้นต้นเบื้องง่าย ๆ ให้มีรายได้
ค่ะค่ะค่ะ
ดีไหมจ๋านะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ไอ้
คง
สมัครสมัครเป็นคนแรกเลยค่ะ
ผมขอจดลิขสิทธิ์นะครับผมขอจดลิขสิทธิ์นะครับ
คงมีคงมีนักเรียนมาเพิ่ม
คนอื่นห้ามเลียนแบบนะครับผมจดลิขสิทธิ์มึงอย่าเลียนแบบเด้อมึงอย่าเลียนแบบเด้อ
กำลังจะกำลังจะก๊อปเลย
เนี่ย แม่ดาสมัครเป็นคนแรกเลย หนู
แล้วถ้าอาจารย์ต้นเป็นอาจารย์ทุกคนจะเรียนไหมครับ
อ้าวเก่งนะเก่งนะ
ไม่มีเสียงค่ะไม่มีเสียง
อาจารย์ต้นไม่ยากครับเอาน้ำละมุดลำไยวางไว้อาจารย์ต้นสอนคล่องเลยครับ
เยี่ยม
ต้นสามวิต้นสามวิ
นะสามวิเมื่อวานใครไปมั่งกินข้าว
ไอ้ผมถ่ายคลิปไป ผมมีหลักฐาน
มีอะครับ
ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา
อ่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีค่าปิดปาก
โอ้โหโอ้
ไอ้ต้นยืนแค่สามวิแล้วก็ล่วงมาเลยครับ แล้วก็หมดสติ
เมื่อคืนบอกว่าต้นช่วยช่วยเอาเหลืองของพี่ออกหน่อย ต้นก็แงะอย่าเลย สุดท้ายต้นบอกว่า พี่ผมไม่เต็มร้อยไว้พรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้นก็แงะให้ใหญ่เลย
จริงๆแล้วบ่าวต้นเองต้องงดกินลำไยแล้วนะ
ค่ะ
แกแพ้ลำไยเหรอทนาย
เบาๆต้นเชื่อพี่
แกแพ้ลำไยหนูอ่ะ
เพราะว่า
แพ้ลำไยไม่สู้
ถ้าถ้าต้นไม่ยอมเลิกนะ ไม่นานเราจะได้ไปกินข้าวต้ม
ค่ะ
ลำลำไยลำลำไยอะไรพี่ต้น
แล้วก็อาจจะได้กินไอ้กระเพาะปลา
นะพี่ต้น
นะ
อะไรนะครับ
ลำไยไหทองคำเหรอ
ฮะลำไยหายทองคำครับ
ทุกท่านสังเกตไหมครับไอ้ต้นอยู่กับผมมาหกวันสดชื่นขึ้น
ค่ะ
ทุกท่านดูว่าต้นสดชื่นขึ้นไหมครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น
แม่งเอ้ย
คลิปปังคือ
ทนายเลี้ยงดี
คิดลืมเปิดสร้างราย
ครับ
ครับ
ได้
กินนอน กินนอนแล้วก็กินแล้วก็นอนครับ
คนเข้าไปดูหมื่นหนึ่งไม่เปิดสร้างรายได้
นะไม่มีอะไรเลยเช้าอย่างเดียวดักอย่างเดียวว่าจะตั้งกล้องทนายกี่โมง
อุตส่าห์แอบไปดู
เราไปเชียงใหม่ปะ
นะ
แพ้เป็น
ไปเชียงใหม่
เชียงอะไร
เชียงใหม่
เชียงใหม่ชวนผมไปเชียงใหม่
เช้าไลฟ์สดมาสามพันกว่าลืมเปิดสร้างรายได้เออ
ผมอาจจะมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะครับว่าว่าน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ให้มันได้
ท่านได้ทนายหนุ่มนักข่าวมารอที่ศาลแล้วเด้อนะ FC ก็
คือ อย่างน้องเขาเก่ง ไอ้นี่เก่งไอ้นี่แกมโกงครับเก่งแกมโกง ผมไม่ค่อยเก่งบางที
เก่งยังไงวะ
ผมเชื่อว่า FC แต่ละคนมันจะเป็นของกลุ่มของแต่ละคนเอา แต่อย่างแม่สมรกับ
แม่ดากกอก
แม่ดาอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะมีรายได้เหมือนกันถูกไหมครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยผลักดันกัน แต่คุณอาจจะไม่ต้องมาฟังเขาประจำก่อนก็ได้
นายเอาบ่าวต้นไปเลี้ยงดูนะเนี่ย
เพียงแต่ให้เขามีโอกาสในการแสดงฝีมือหน่อย
ค่ะ
เข้าไปตามกฎเข้าไปตามกฎแล้วก็กลับมาอยู่ที่ช่องเดิมของคุณก็ได้บางทีเบื่อไอ้เบาต้นก็ไปดูช่องนี้บ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าเบื่อเลยนะครับ
นะฮะ
องุ่น
ฮะทำไม
ไม่สั่งน้ำมาใส่เข้าป่ะ
มึงกินน้ำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากองุ่นไม่ต้องเรียนแบบได้ไหม
เอาสีฟ้านะสีฟ้า
อ่าสีฟ้าให้มันไปมึงคือจะเรียนแบบทุกอย่างเลย
ตีแบบก็ไม่ได้
เอาเริ่มใหม่เข้าสาระคัด
นะ
อ่ะเข้าสาระเข้าสาระครับ
อันนี้เป็นต้นสองแล้วมึงเอ้ย
โอ้ความ
วันนี้มาทำไมเข้าสาระครับ
อยู่กับไอ้ต้นแล้วความดันจะขึ้นนะต้องเรียกเขาใหม่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ต้นสามวิ
ต้องเรียกว่าอะไรคะ
ปิง
ทนายก็รอลุงพลครับ
เขามีชื่อใหม่ว่าเสี่ยวปิงปิง
รอพบลุงพลอยู่เนาะ
อ่าชื่อเพราะแล้วครับ
ไอ้อันนั้นอันนั้นเป็นอ่า
ก็พูด คุย สนุกสนานกันนะครับ
นามแฝงของคนจีน
อ่าเสี่ยวปิงปิง
เออเป็นเสียงทีวี
ไม่ใช่พวกหลินหุ้ยอะไรอย่างงี้นะอันนี้คือเสี่ยวปิงปิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นการทักทายกัน
นะ ภาวนาช่วยกรุณากดให้ต้นได้แสน sub ดีครับ
มันจะได้ไปไป
มันจะได้
ครับผม
นะฮะ
จะได้ไปไปสักทีนะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
มันจะได้ไปจากชีวิตเลยครับ
เอาเมื่อคืนก็ยังไม่ยังไม่อยู่อยู่
อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
กลางคืน กลางคืนนี่นอน เอ้ยอยาไอ้ต้นอยา
โอ้โห
ละเมอหลอนครับ
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ย
จะเรา
มันหลอนผมอะ
ร้อนไล่ใช่ไหมคะ
เอ้ยไปไอ้ต้นจะยุ่งหลอนครับพี่น้อง มันเกาะติดจริงๆนะครับ ทุกสถานการณ์นะครับ
อ่าฮะ
ยกเว้นผมเข้าห้องส้วม
หนู
ไม่ทนายครับถ้าเข้าได้ก็จะเข้าเหมือนกันครับทนายครับ
หนู ตต วันนั้นหนู
เขาได้ก็จะเขาอยู่
โอ้ ว่าจะไปเชิญอาอาจารย์ดีๆมาปราบมันหน่อยมีไหม
วันนั้น หนูนั่งขำนะวันนั้น
ไม่ออก
ททนายเป็นคนไลฟ์ยังไงไอ้นี่พี่ต้นไงก็ถ่ายคลิปเอา <laughs> ทนายไลฟ์ก็ไม่จบนี่ลงคลิป
ลงก่อนเรียบร้อยแล้ว คนอย่างนี้ก็เรียกว่าคนฉลาด คนมันฉลาด ผมโง่อะมัน
อ้าวไม่ใช่
มันแค่เอาเหยื่อมาล่อผม เดี๋ยวผมขั้นโฆษณาให้พี่นะ
เออ
เชื่อตามมันหน่อยนะดีนะ น่าจะเปิดโรงเรียนกกอกนะทำไมน้องไม่เปิด น้องเก่งหน่อย
เก่งเนี่ยเก่ง
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
อ้าวมีใครเก่งบ้างครับแถวนี้ มีใครสุดยอดไหมเรื่องนี้
เอาหอมเลยครับพี่เบาหอม
อืม อย่าประมาทอาชีพนี้นะครับ จะบอกให้
เห็นพี่เสียนว่าจะมาเปิดอยู่นะ
อ่าอาจารย์เสนใช่ อาจารย์เสนใช่อาจารย์เสน
ใช่
อ่าถูกต้องเลย
แต่อาจารย์เสนไกลเหลือเกิน
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือการเรียนพวกนี้มันต้องต่อเนื่อง
ใช่
มันต้องต่อเนื่องจริง ๆ มันต้องทุกวันทุกวันทุกวันมันจะดีมากเลย เช่นคอร์สหนึ่งกี่ชั่วโมงต้องทุกวันทุกวันทุกวัน
เดี๋ยว อาจารย์ต้นให้แสน sub ก่อนครับ จะมาสอน
ค่ะ
อาจารย์ต้นจะสอนนะ
แสน sub ก่อนครับ
สอนฟรีนะ
สอนฟรีครับ
เอาแค่น้ำลำไย พอหรือไง
โอเค
จริงๆผมห่วงสุขภาพเขานะ ที่ผมด่าเขาทั้งวันเนี่ยนะผมว่าจะพาเขาไปหาหมอเอ่ออยู่แถวๆเพชรเอ่อแถวอะไรนะแถวไอ้ไอ้ไอ้รัชดาเนอะ
นาแก
ฮะ
ทำอะไร
หมอนวด
รัชดาหมอไปหาหมอแถวรัชดา
โอ้ไปไปไปครับ
อ๋อ
ไป
ไปไปไป
อ๋อหมอรัชดา
ไปไปเหรอ
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ไปครับไปไป
เออ
ผมไปด้วย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโพไซดอนเงี้ยไปไหม
โอ้ไปไปไป
ผม ผมไปกับตันไหมเรา
ไปครับ
กัปตันก็ไปนะคะ
ผมไปด้วยผมไปด้วย
กัปตัน
อ้าว
ระดับต้น
ก็ไปกัปตัน
ไปเหรอ
ระดับ
ไปไป
ก็ไป
ต้นบางขุนพรหมก็พอแล้ว
ไปกันหมดเลยส้มแบ้ก็ไป
ไอ้ส้มแบ้ไปด้วยไอ้ส้มแบ้ไปด้วย
โอ้ตาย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 
อย่างนี้ต้องปาไปรัชดาสายสี่
รัชดานี่อยาก
เออ
ซอยสี่
ไปอยู่
เออ
ไปกันหมดเลยนะ
รับรองไงออกไม่ถูกเลย
เดือนนี้เบาต้นจะได้ค่า YouTube ประมาณผมเขาบอกไว้แล้วประมาณสักแสนสอง
มาถูกใครว่าไม่ถึง
โอ้โห
กูนี่แหละว่าใครว่าล่ะ
โมไม่ถึง
โอ้
เสียงสูงเชียวนะ
เสียงสูงเลย
โอ้ยทนายแสนสองไม่รู้จะตายเลยเนี่ยทำไมเนี่ย
ถ้าถ้าถึงอ่ะ
อ่าแล้วถึงอ่ะ
ถ้าถึงอ่ะ
อ่า
ถ้าถึงเหรอ
อ่า
ถ้าถึงล่ะเลี้ยงอะไร
เลี้ยงยูทูบเบอร์ทั้งหมู่บ้านสี่หมื่น
ปาดโมโหหรอกถ้าถึงแล้วผมจะกลับบ้านครับ
อ้าว
เอา
อ้าวโอ้โหเป็นไง
อ้าวเธอพูดอย่างงี้อะ
เอา
อ้าวอ้าวเอาแล้วไง
เอา
เอาเงินไปฝังดิน
เอา
ทิ้งกันเลย
ไม่ทิ้งทนายเลยเว้ย
เอาแล้วไง
ทิ้งกันเลย
มีกระดาษปากกาว่ากูจะเขียนประกาศห้ามนะ ห้ามเข้าใกล้กูจะร้องศาล จะร้องศาลมาลุงพลเนี่ย ขอความคุ้มครอง ผมถูกคุกคามครับมันสิงผมตลอดเวลาโอ้พอได้ตังค์กลับบ้านน่ะ
รอเล่นอยู่นี่แหละ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
จะพาทนายไปกินชาบูไหม
โอ้โห
อุ้ยเอาชาบูมาล่อ ทนายก็ไปนะทีนี้
เอางี้ไหมพี่เลี้ยงชาบูมึงแล้วมึงกลับบ้านไปเลย
เออง่ายดี
เอาไหม เอาไหม
นะ
เอาไหม
ไม่
เลี้ยงสามมื้อก็ได้อ่ะ
ไม่เอา
ต้นสุกี้หม้อรวม
อ่า
เออ
พี่มา
ไอ้สกิมารวมโอเคอยู่
เอาดิมาเอาดิมา
สวัสดีทุกท่านนะครับ
นั่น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 
เอาดิมา
อ่า
ไปไหม
จะออกอาการเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้นแหละไอ้ห่าเอ้ย
มา เอ้ยเหนื่อยจังเลยอยู่กับมันเนี่ย
สวัสดีครับคุณเมคอัพ
ไอ้ที่หัวเราะหัวเราะทั้งน้ำตานะครับ ไม่รู้จะไล่มันยังไง
พี่พึ่งสวัสดีครับ
อย่าต้องให้กูเดินทางไปเพชรบุรีนะ
ไปเรียกหมอเหรอ
กูจะหมอมาไล่มึงนะ
ไม่ออก
ไม่เอาเลยอย่านะ
ไล่ ไล่ก็ไม่ออก
เออตายแล้วกู
สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีพันนิพานะครับ
ผมไม่ได้เข้าบ้านมาแปดวันแล้วครับ อยู่กับไอ้ต้นเนี่ยเกือบแปดวันละ
บ่าวต้นแม่แม่คุณ
บอกต้นพาไปเที่ยวไหนครับนี่ทำไมไปเข้าบ้านเนี่ย
ไม่ผมพามันไปครับ
อ๋อทนายพาไป
คือรถมันจอดไว้น้ำมันก็ไม่เปลือง
อ่ามีแต่ได้กับได้นี่ เอาได้กันได้ไหม
พี่ทนายออกข้าวโรงแรมผมด้วยนะ
แอร์ไม่เย็นก็มาเบิก
เออ
โอ้โห
รถแอร์ไม่เย็นทนายขอเบิกค่ารถแอร์หน่อย
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
งานนี้แจ๋วเลยงานนี้แจ๋วเลย
ตกลงตกลงมันเป็นไรผมวะเนี่ย
ค่ะ คลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดี
เออเมื่อกี้เมื่อกี้พูดอีก
ดูแลกันทุก
ค่ะสวัสดี
ครั้งหนึ่งนะ ผมขอพูดอีก
คนเลย
ค่ะ
ครั้งหนึ่งในเมื่อยูทูบเบอร์มาเยอะ.